ฉันมาหาประธานบริษัท
คือ
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้พูดกับแก แกเป็นแค่คนพับกล่อง แกไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉัน และอีกอย่างดูการแต่งตัวของแกสิ ยีแต่งไปได้ยังไง ทำอะไร ทำอะไรวันๆทำอะไร นั่งพับกล่องก็พับกล่องไป ฉันจะเข้าไปหาประธานบริษัท ไม่ทราบว่าท่านประธานบริษัทอยู่ไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปตามแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เออ มาพบประธานบริษัทค่ะ แล้วแกเข้ามาทำไมเนี่ย
ที่จริงแล้วผมคือประธานบริษัท Epic Time
Oh my god ท่านประธานบริษัทคะ
พอรู้เป็นประธานบริษัทก็ทำมาเป็นพูดดี
เปล่า ฉันจะบอกว่าที่จริงแล้ว ฉันเป็นสายลับ และฉันก็กำลังจะมาจับแก เพราะแกอะขี้โกงทำธุรกิจ100 ล้านเนี่ยโกงอยู่นั่นแหละ มานี่เลยอีตัวดีมาหาตัวตั้งนานแล้ว โอ้โห ฉันคือประธานบริษัท <laughs> ไป ไป <laughs>